ติ๊งต่องครับ วันนี้จะมารีวิวซิลิโคน ของ Cooler Master ครับ วี หนึ่ง IC Value อะไรนี่ครับผม ก็ มีซิลิโคนอยู่ในหลอดนะครับผม ฮะ แล้วก็มีที่ปาดนะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็ ไม่มีอะไรนะครับผม สีขาว ฮะ ยี่สิบห้าองศาคืออะไร นะครับผม แล้วก็ อันนี้มีประมาณสองมิลลิเมตรนะครับผมสองมิลลิลิตร ก็ประมาณสองขีดหรือเปล่า แล้วเราก็จะ ดูที่กล่องก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ จริงๆมันก็มันจริงๆยี่ห้อของ Cooler Master มันเป็นยี่ห้อของ เอ่อ เคสนะครับผม เคสคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอม แต่คือเขาก็ทำออกมาขายนะครับ ก็เหมือนกับว่าไปจ้างโรงงานไหนมาผลิตมาหรือว่าทำเองก็ไม่แน่ใจ นะฮะ อันนี้เอาไปใส่เพื่อว่าให้มัน หน้าสัมผัสมันติดกันนะครับผม หน้าสัมผัสของ ซี พี ยู นี่ฮะ กับหน้าสัมผัสของ หม้อน้ำหรือพัดลมนะครับผม ด้านหลังก็เขียนว่า วี วัน IC Value นะครับผม คุณสมบัติก็คือ เอ่อประสิทธิภาพดีมากเลย อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม อ่านเอง นะฮะ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตบริษัทต่างๆนะครับผม สุดท้ายครับทุกที่ครับก็ Made in China นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตัดออกมาเลยนะครับผมว่าทำยังไง อืม เราจะตัดออกมานะครับ วิธีการตัดคือเอามีดก็ได้ หรือกรรไกรก็ได้ตัดลงไปเลยนะครับ นะฮะ เราจะตัดแล้ว อืม อืม ตัดไม่เข้าครับ เพราะมันแข็งมาก เพราะมีมือเดียวด้วย ไม่มีใครช่วยเด็กก็หัวเราะอย่างเดียว กดไม่ลง อืม โอเค งั้นกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตัดใหม่ ครับ หรือว่าเราตัดผิด ถูกแล้วล่ะ อืม โอเค เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะตัดให้มันกระจาย เราก็ตัดมาแล้วครับ ของ Thermaltake มันก็จะมีของแถมเยอะแยะมากมาย อย่างที่ปาดนะครับผม พอหยดเสร็จก็ปาดนะครับผม ซึ่งผมไม่ต้องขี้เกียจปาดนะครับ แล้วแต่ความศิลปินของใครจะปาดก็ปาดนะฮะ ต่อไปก็เป็นเข็มอย่างนี้นะครับผม เราต้องเอา เปิดฝาหัวออกนะครับ หรือว่าต้องตัดไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับว่ามันทำยังไง หรือว่าดึงออกเลยผมว่าน่าจะดึงออกเลยมากกว่า อุ๊ยดึงไม่ออกครับเดี๋ยวผมจะ ตัดท่าแป๊บหนึ่ง แล้วตอนนี้ผมก็ดึงออกแล้ว แค่ดึงออกธรรมดาครับมือเดียวก็สองมือ แล้วนี่ข้างในเป็นสีขาวผมจะไปหยดลงไป เท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับ ที่ ซี พี ยู ผมจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้แล้วผมก็จะกดลงไปตรงกลาง ผมมองไม่เห็น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ท่านผู้ชม ดูสิมันมีไฟไหม ก็ไม่มีไฟเลย โอเค งั้นเราใช้ไฟฉาย นะครับ เริ่มจะสว่างแล้ว โอเค อย่างนี้ก็สว่างนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะบังมือ อย่างนี้ดีกว่าโอเค เดี๋ยวผมจะหยดแล้วนะครับหนึ่งหยด ถ้าเม็ดถั่วเขียวลงไป นะครับตรงกลางเลย ดีที่สุด เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในใต้กระดองนี้ มันก็อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นก็บีบ กดแล้วก็บีบ โอเค พอแล้วแค่นี้แหละ มันก้อนขี้เลย นะครับผมแค่นี้ก็เยอะมากแล้ว ถ้าเราบีบลงไปมันก็จะลดออกมาเต็มเลย นะครับ สวยงามมาก ถ้าทางมันจะเหลวๆนะฮะมันจะนิ่มๆโอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิด เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมใช้ซิลิโคนเก่าๆมั่วๆซั่วๆแปะๆเข้าไปแล้วก็ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก ความร้อนขึ้นมีสี่ห้าสิบองศาครับ เลยต้องมาทำใหม่ให้มันเรียบๆครับผม เดี๋ยวผมจะปิด ลงไปโดยไม่ถ่ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวผมจะเอาหม้อน้ำปิดลงไปนะครับ ถ้าเสร็จแล้วผมก็จะใช้ให้ดู หลังจากนั้นผมก็ใส่หม้อน้ำลงไปแล้ว เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายพัดลมทั้งหมดเลย ให้มันสวยงาม แต่ผมจะไม่เอา ซี พี ยู ออกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดมาตอนย้ายเลย เราจะดูว่า จากที่ สี่ห้าสิบ องศามันจะเย็นขึ้นหรือเปล่า และขณะนี้ก็ได้ทำการ ใส่หม้อน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดเปลี่ยนพัดลมเรียบร้อยแล้ว เอาหม้อน้ำจากด้านข้างตรงนี้ ไปไว้ข้างบนนี้ หม้อน้ำอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นอย่างนี้ โอเค สายนี้มาติดกระจกเลย พัดลมนี้ไม่ได้ย้ายขี้เกียจ พัดลมข้างล่างก็มีสองตัวย้าย จากข้างบนสามตัวย้ายลงมา ตัวหนึ่ง ด้านข้างก็มีพัดลมสองตัว เอาไว้ดูดลม อันนี้ลมเข้า อันนี้ลมเข้า อันนี้ลมเข้าออกออกปากหม้อน้ำ อันนี้ลมออก ข้างหลังนั่นลมออก โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกัน ว่าเย็นหรือร้อน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอเค หลังจากเราปรับ ความ หม้อน้ำเสร็จ พัดลมเสร็จนะครับผม พัดลมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับ เรามาดูอุณหภูมิกัน ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ องศานะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ โอ้ เหลือ ยี่สิบเก้า องศาแล้วครับผม โอ้ เก่าครับ กลายเป็น สามสิบห้า แล้วครับผม อะไรเนี่ย สามสาม สี่สาม โอ้ my god นะฮะ พอขยับมาปุ๊บอุณหภูมิขึ้นเลยครับผม อ่าไหนขยับมาหน่อย ขยับมาอุณหภูมิขึ้น อ่า สามสิบ ก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นลงๆแต่อยู่ประมาณ สามสิบ องศา ฮะ พัดลมก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ พัดลมข้างหลังนะ พัดลมหลัง นี่อาจจะเป็นพัดลม ซี พี ยู หรือ นี่ก็พัดลมข้างล่างครับผม อันนี้คือตัวหม้อน้ำ สองพัน กว่านะฮะ แล้วนี่คือ ตัวอะไร พัดลมด้านหน้าแล้วมั้ง โอเค นี่ เอาตอนนี้เหลือ ยี่สิบเก้า องศาแล้วครับผม ฮะ ซูมเข้าไป ฮะ เหลือ ยี่สิบเก้า องศา นะฮะ โอเค ก็ใส่ซิลิโคนไปแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม มาดูกองซิลิโคนกัน โอเค เรากองไว้ตรงนี้กัน นะครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับซิลิโคนตัวนี้ นะครับผม ใส่ไปแล้วก็ ใช้ได้ จบ